แก้วมณฑนาครับแต่วันนี้จะเอาอยู่หรือไม่อยู่ครับในยกสุดท้ายแล้ว นี่ครับยกยกรอนะครับรู้ว่าจะมาซ้ายแน่ จับทางได้ครับทางด้านน้องใหม่ เตะซ้ายมาครับยกบังยกขาก่อนแล้วยกแข้งซ้ายครับ เตะซ้ายครับ ถีบต่อถีบครับ ซ้าย ถีบลำช่วงรัวแล้วครับตอนนี้ สัญญาณปลายยกที่ห้ายกสุดท้าย เรียกว่า ที่สุดเด็ดที่เสียงเหมือนเดิมครับ เราจะมีการประกาศคะแนนบนเวทีครับ
ลมเย็น ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงา ถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน เงาเงียบงันไม่มีใครแค่เสียงเครื่องยนต์หัวใจที่เต้น
เดี๋ยวเสียงเสียงเหลือเสียง คือ คือก็วิ่งออกไปดูครับ ในทางกับไปที่ ทางรออยู่แล้ว แต่ที่ทำการบ้านมาดีเหลือเกิน ทางด้านน้องใหม่วอวิชาจากอำเภอตาคลียาจังหวัดสระแก้วครับ อืม ก็ว่าช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ เล่นกับเวลาก็เสียงระฆังครับ น็อกใหม่ เตะซ้ายซ้ายยกทองครับ เมื่อวันที่หกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เวทีมวยที เอ็ม โอ บีแต่ว่านี่ครั้งที่สองครับ จบนะครับเสียงระฆังมาครับ ตัวเดินเร้าใจครับบนเวทีจบที่เจ็ดครับ คู่นี้เป็นป้องกันแชมเปี้ยนของทางด้านยอดภูหลวงสองของช่องเจ็ด เอช ดี ห้ายกเต็มๆครับ ในการลุ้นดูเดือดก็มีเหมือนกันครับคู่นี้ครับคะแนนเราดูคู่อื่นคู่ต่อไปด้วยครับ เราจะมีการประกาศคะแนนบนเวทีโดยพิธีกรของเรา คุณสิริสารผลครับ จะรอคะแนนก่อนนะครับ สักครู่เดียว ตอนนี้สักขีพยานก็มีสองท่านครับคุณธีรพงษ์ธีระเดชพงษ์แล้วก็คุณวริศการอ่อนวิมล ก็เป็นเกมที่ ตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ครับ ช่วงหน้าพลาดชมไม่ได้นะครับมวยร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์กับไมเคิลซาวาสครับ เป็นคู่ต่อไป แต่ว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีการชิงแชมป์ว่างร้อยห้าปอนด์นะครับ สัปดาห์หน้านะครับไปครับคะแนนไปที่พิธีกรของเรานะครับเราไปฟังคุณสิริเลยครับ นี้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
บอมบอมบีบีบอมบอมอูซีนี่
กรรมการท่านแรกให้แดง
ปัดปิมปิมปัดปิมปิมปัดปิมปิมทุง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 ซาฮูลา
สี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า ท่านที่สองให้แดง สี่สิบแปด น้ำเงิน สี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ทั้งสามเสียงครับ น้ำเงิน มักใหม่วออุรชา
พร้อมแล้วแต่ คือ
ได้แชมป์คนใหม่ครับท่ามกลาง น้ำตาครับ ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้า และเพื่อเป็นเกียรติ
ตาลาเลโลตาลาเลโลตาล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 า
กับแชมป์คนใหม่ขอเชิญพันตำรวจเอกวสันต์ธวัชชัยวิรุธ
ตาลา ลีโลโลโล
ผู้กำกับสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง ให้เกียรติขึ้นคาดเข็มขัด
บอมบอมบีบีบอมบอมบูซีนี่
ให้กับแชมป์คนใหม่ครับ
ปัดปิมปิมปัดปิมปิมปัดปิมปิม ทุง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 ซาฮูลา เตตาเลโลตาเลโลตาลาลาลา
ขอเสียงปรบมือให้แชมป์คนใหม่มักใหม่วออุรชา
ตาลาเลโลตาลาเลโลตาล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 า
ขอบคุณพันตำรวจเอกวสันต์ธวัชชัยวิรุธครับผู้กำกับสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งครับและแชมป์ได้วันนี้รางวัลพิเศษอีก หนึ่งแสน บาทครับเริ่มจากจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังครับ รับรางวัลเลยครับ บริษัทห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดโดยคุณหนวดสตออาสยาม ตามด้วยบริษัท ชูโบทินจำกัดผู้ผลิตและติดตั้งโซลาร์เซลล์โซลาร์ปั๊มทนายเจริญนาคสว่างครับขอบคุณครับ ตามด้วยบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตสีโปลีน่า บริษัทพาวเวอร์เทคเวิลด์ไวจำกัดผู้จัดจำหน่ายเครื่องมือช่างไฟฟ้าพาวเวอร์เทค เสรีไทยรถสวย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า โดยคุณวีรชัยผู้เชี่ยวชาญวิทย์ครับ ถ้อยเสียนิโตะเฮียเก๋าครับคุณประเสริฐก่อเกียรติอุดม ลูกหมากรถยนต์เจ็ตครับ คุณสมเจตวุฒิเลิศวงศ์จานเจริญวงศ์ ตามด้วยยาหม่องน้ำเชียงจิงอิ้ว ยูคาลิปตัส และปิดท้ายครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรขนไพร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด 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 เสียธวัฒน์ขนไพรครับ ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งกับแชมป์คนใหม่มักใหม่วออุรชา ข้างบน หนึ่งแสน บาทข้างล่างอีก สองหมื่นแปดพัน บาทคุณธีรัตน์เชิญครับ
ครับยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บริษัทลองเวลไทยจำกัดผู้จัดจำหน่ายเครื่องเชื่อมไฟฟ้าลองเวลน้ำมันเครื่อง เอ ซี Delco ครับ บริษัทห้างขายยาตราเสือ สิบเอ็ด ตัวจำกัด บริษัทมาสุชิอิเล็กทริกจำกัดผู้จัดจำหน่ายหลอดไฟ แอล อี ดี หลอด ที แปด แอล อี ดี และเครื่องใช้ไฟฟ้า เอ็น พี วี บริษัท เอ พี Smart จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายหลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน Lighting และอุปกรณ์ไฟฟ้า บี วัน หูตานกปากช้างน้ำมันสีเขียวตราหมอเหลียงโดยบริษัทสมุนไพรโพดาวจำกัดขอบคุณมากครับ
ตาลาเลโลตาลาเลโลตาลาลาลา
เราจะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาดู
ตาลาเลโลตาลาเลโลตาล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 า บอบิโดคอริโดคอริโด บอ เลโลคอริโลคอซีนีบอมบอมบีบีบอมบอมบอบีบอมบอมโบซีนี บรูปาตปิมปิมปาตปิมปิมปาตปิมปิมทุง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 ซาฮูดา เตตาลาเลโลตาลาเลโลตาลาลาลา ตาลาเลโลตาลาเลโลตาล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 า คอมบีโดคอมบีโดคอรีโดบอมบอมเบเบบอมบอมบอม คอซีนีบอมบอมเบบี้บอมบอมบอมบี้บอมบอมโบซีนี ปัดปิมปิมปัดปิมปิมปัดปิมปิมทุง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 ซาฮู
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงาถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
หน้าสาดไป เดิน ว่าเส้นทางไม่ไปไหน
ถนนเงียบงันไม่มีใครแค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่
น้อง เสียงเครื่องยนต์และใจที่มัน
ลมเย็นพัดมาเบา
มาเบาๆฉัน
ๆลมเย็นพัด
ฉันมาเบาๆโอ้
ลม
ยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกระทั่งมืดมนไฟหนาวสาดไปข้างหน้า
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงาถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าก็ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน ถนนเงียบงันไม่มีใครแค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้ ไปสู่ที่ไหน ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้างทางเงียบเย็นเยือก ในเงามืดนี้บางสิ่งที่แปลก เหมือนเราเริ่มเคลื่อนที่ต่าง
โดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาวนาโด
แต่มองไม่เห็น เป็นอะไร
ด้วยครับ
ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า
นครไทยฤทธิ์สีดวงตะวันตราไทยฮอ
แต่มองไม่เห็นทางที่ไป เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง
บริษัทสามดีไทยแลนด์จำกัดผู้จัดจำหน่ายเครื่องยนต์โตโยต้าดับเบิลยูบี
เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก
บริษัท เอมอเตอร์กรุ๊ปจำ
เสียงเงียบ ทุกอย่างมีความหมายที่ลึกล้ำ
โซลาร์เซลล์ แอล อี ดี
แสง
ไอ เอ็ม พี ที สโมสรอุตสาหกรรมการก่อสร้าง
ลมเย็นพัดมาเบาๆแสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงา
บริษัท ไอ ทีสมาร์ทจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายหลอดไฟแอล อี ดีดี
ถนนยาวไกล
วาย และเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าทีวัน
ไม่มีสิ้นสุด
บริษัทโรงงานโลหะจำกัดมหาชนครับจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบุตรอินเดีย
ฉันคนเดียวกลางทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้าแต่ดูเหมือน
เหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน
เส้นทางไม่ไปไหน ถนนเงียบงันไม่มีใคร
โน้ แค่เสียง
แค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก เสียงเงียบเหลือทุกอย่างมีความหมายที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนมันเริ่มหายไปเส้นทางนี้
แสงไฟถนน
ไปสู่ที่ไหน
ที่ไหน
บนในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่หยุดพักใจ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทางทางเยือกเย็นเยือก ในเงามันมีบางสิ่งที่แปลก
ที่แปลก
เหมือนเงาเพื่อนที่ต่างแต่มองไม่เห็น
เหมือนเงาเลือนที่ต่าง มอง เป็น
เป็นอะไร ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า แต่มองไม่เห็นทางที่ไป
นะครับไอ อาร์ ซีจำกัดครับ บริษัทห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดสีวุฒิเทควุฒเอ็ม
เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก
สีย้อมไม้ภายนอกครับจัดจำหน่ายโดยบริษัทรีเจน
เสียงเงียบเหลือทุกอย่างมีความหมายที่ลึกล้ำ
อินเตอร์เทรดดิ้งจำกัดครับ เสือสิบเอ็ดตัวครับ ที่สนามจำหนึ่งนะครับ
แสงไฟถนนนั้นเริ่มหายไป
สีวุฒิเทค วุฒโปรสีย้อมไม้ภายนอกจัดจำหน่ายโดยบริษัท
เส้นทางนี้ ไปสู่ที่ไหน บนในความฝันที่ฉันอยู่ในเส้นทางนี้
ทีโซล่าเอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับ ที่สองสองหมื่นบาทบริษัทไอ
อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ
อาร์ ซีจำกัดครับ
ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด
อย่างนี้สองนะครับ ขับต่อ
ขับต่อไป
สิบเอ็ดครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ขับต่อ
สีวายนะครับ
ไป
สองหมื่นสองหมื่นตัวครับ